สวัสดีครับ ผมนายอนุภาพบันเทศสอฟอนนับสามเลขที่สิบเอ็ดครับ วันนี้มาต่อไฮดรอลิก
คือกูสอนเลยใช่ไหม
สามครับ
ใช่ เดี๋ยวฟังว่า
ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวประหยัดเครื่องเลย
เนี่ย
กูจะต่อไฮดรอลิกเลยก่อนเลย
พูดออก กูมีข้อสงสัยเพื่อนเนี่ย พวกนี้ เค หนึ่งก็คือไอ้นี้
ใช่มึงก็คำนวณอันนี้เป็น เค หนึ่ง ถ้าถ้ามันเป็น เค หนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมวะมันเป็นสี่เหลี่ยมนี้มึงก็คือต่อ
เออ พวกนี้
ไม่ไม่มึงคือต่อนี่ต่อสีแดง เข้าแดงออกฟ้า
อ๋อ
ฟ้าก็คือตัวนี้ก็
แต่ถ้าเป็นพวกอย่างนี้นี่ใส่อย่างนี้
พวกนี้ก็คือนี่นี่นี่มันจะเป็นแถบ
โอ้เรียนต่อ เป็นสวิตช์
อันนี้ก็ได้
ใช่อันนี้ก็ได้
อ๋อแต่ว่าสี่เหลี่ยมข้างล่างนี่ยังไงก็ต้องพวกนี้
ใช่ ใช่ละ
จ่ายละ เข้าใจละกูสอนเลยกูต่อเลย ต่อมึง ไม่อยากเรียน
กูต่อสายไฮดรอลิกก่อนดีกว่าสายไฟค่อยต่อทีหลัง
ของมึงมันจะมัน
พวก พวกกี้หนึ่งคือตรงไหนวะ โอเคเดียว
อันค่อยครับ
อันนี้ค่อยไอ้นี่
ขอ
ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวยาวสายสั้น เดี๋ยว
หนึ่งสองสองหนึ่ง ใช่
อันนี้อันนี้มันจะเป็น
หนังโป๊ะเลยนะ
เปิดซิ่งให้ ข้อนี้ข้อ นั้นหาไม้ที่เดี๋ยวไว้
อือฮึ
หึ โอ้ที่หนึ่งเพื่อนอีกเหรอ
โอ้ ทิ้งลงก่อนไหม
เออเค
ดึงลงทีเดียวค่อย
อ๋อ
แต่เคหนึ่งปกติ
มาขึ้น ค่อยมาเรียก
โอเค
อันนี้คือท้ายใช่ไหมอันไหนท้ายนะ
ไม่แต่กูจำไฮดรอลิกที่มึงตอบเมื่อกี้ไม่ได้แล้ว
อันนี้คือเปิดนี้คือปิดนะ
ไฮดรอลิกอ่ะ
เออ
แต่อันนี้เป็นท้าย
เอาง่ายอยู่
ใช่ไหม
นี่
เออเข้านี่เข้านี่
อันนี้เข้านี้อันนี้เข้านี้
อันนี้คือท้ายแต่อันนี้เป็นเปิด
เออ
อันนี้เข้า
เข้านี่
นี่อันนี้เข้านี่
เออ
เข้าล่างออก
แล้วก็
แล้วก็อันนี้ขึ้นนี่
อันนั้นออกอันนั้น
นี่ขึ้นนี่นี่ขึ้นนี่
อ่า
มันจะนี่มันจะนี่ขึ้นมานี่ใช่ไหม
เออ
มันก็ออกนี่ขึ้นนี่นี่ขึ้นนี่ไฮดรอลิกมันต่อง่าย
อืม
นี่อะไร
ก็คือแค่ข้างล่างข้างข้าง
ลองเลย
ล่างขึ้นบน
ล่างสองอันนี้
ใช่
แล้วสองอันนี้ขึ้นบน
อ๋อ
ใช่
แค่นั้นแหละ
อันไหนฝั่งซ้ายฝั่งขวา
มันมีเขียนอยู่ P กับ T อ่ะ เราก็เข้า P กับ T นี่ T นี่ P มันมันมีเขียนบอก
ไม่อันนี้ไหม
ใช่มีเขียนบอกอยู่
ตรงไหนวะ
นี่ไงเห็นไหมสีแดง
อ๋อ P กับ T เออ วันนี้ผมถอดมาเลยครับ สายกับพี่
ๆเคลียร์พวกนี้ออกผมไม่ได้ใช้ สิบห้านาทีใช่ป่าวะ
อืม
มึงมึงจะสอบไปตีมึงก็ซ้อมเดี๋ยว
ไม่สอน
มั่นใจไหม
แบบถ้าไม่ได้ก็แบบก็อ่านใหม่นี่ไหม
อืม
ถ้าได้ก็ส่งเลย
กี่โมงแล้วเนี่ย
เหลืออยู่ดอก อะไรนั่นอยู่ ซุ่มซุ่มยังสี่นี่เอาใส่ยังสี่นะ
ใช่
ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวนี้ก็ใส่อย่างนี้
มันก็อันนี้เป็นมันจะมี เค หนึ่ง เค สอง เค สาม เค สี่ ไง ก็หนึ่ง สอง สาม สี่
อ๋อ
มันมีสี่ตัว คิดให้หน่อยกัน
มือกูมันแบบมึงตั้ง ตั้งกล้องก่อน หาที่ตั้งกล้องก่อน นี่คือว่าตั้งที่ให้มันเห็นวิธีทำงาน อยู่ ให้มันเห็น
เข้าใจ เข้าใจครับ
นี่เด็ก
เออ
เห็นปะ
มันน่าจะเห็นวิธีทำงานอยู่หรอกนะเวลากดเห็นอยู่หรอก
ให้ทดสอบ ไม่รู้วะ
มันเห็นวิธีอยู่หรอก
เดี๋ยว เอาเลยก็ได้
หนึ่งสองสาม